สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะดาฮะ ก็โอเคนะครับนะวันนี้ก็จะมา cast เกมที่มีชื่อว่า Roblox ในซีรีส์ของ Blox Fruit Noob to Pro นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็ ห้าอัปเดต ห้าห้าอัปเดต ใช่ครับ แต่เกิดทุกท่านเพิ่งมาติดตามนะผมนะ ทุกท่านก็คงจะไม่รู้นะผมว่าผมเล่น Blox Fruits Noob to Pro นะกว่าจะไปโลกสองนั่นนะผมใช้เวลากี่อัปเดตนะนะ บางคนนะวันเดียวก็ได้ใช่ไหมถ้าแบบฟาร์มทั้งวี่ทั้งวัน แต่ว่าของผมไม่เนี่ยผม ห้าอัปเดตเนี่ยนะ <laughs> กว่าเราจะไปโลกสองได้ใช้เวลาห้าอัปเดตนะนะย้ำนะห้าอัปเดตเนี่ยผมนะกว่าเราจะสามารถไปโลกสองได้นะผมโอ้ my god มันช่างเป็นเวลาที่นานเหลือเกินนะครับนะแต่ว่า คุณนิวครับคุณสตาร์ลีบอยครับแล้วก็ เอฟ ซี รุ่นสองทั้งหลายเนี่ยผมนะถ้าเกิดยังดูคลิปนี้อยู่ก็ขอขอบคุณจริงๆเนี่ยผมนะที่ support ผมจนผ่านไปแล้วห้าอัปเดตนะครับนะ เราบรรลุแล้วเนี่ยผมนะ <laughs> เราไปโลกสองได้แล้วนะผมนะเย้แล้วถามว่าผมนั้นนะผมยังยังไปโลกสองไม่ได้นะผมนะแต่คิดว่า อี พี นี้ได้นะผมแล้วถามว่าทำไมผมถึงนั่งเรือน่ะแหละเราจะไปซื้อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองกันนั่นเองนะนั้นมันจะได้เร็วๆนะครับผมนะนั่นแหละนะครับผมโอเคมา แล้วก็เดี๋ยวเราทำการซื้อในส่วนของอ่า Elf Hat ด้วยละกันนะครับผมนะอืม Elf Hat นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้มี Elf Hat ในสำหรับอ่าอีเวนต์รอบก่อนเนาะ อืมนั่นแหละเนี่ยผมนะพอได้ Elf Hat มาแล้วก็ ก็ก็เปลี่ยนเป็น Santa Hat ใหม่นั่นแหละนะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นคอลเลกชันนะครับผมนะ มาเนี่ยผมแล้วก็ Magic Elf นะครับผมนะ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับผมนะอ่ะ สะเพร่าไง ไม่เป็นไรห้าเวลมันไหวอยู่แล้วแหละนะครับผมนะถือว่าเรานั่งเรือมาซื้อ Elf Hat ละกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมมา อี พี นี้เราจะฟาร์มไม่ถึงไป New World ได้แล้วเราก็จะไปทำการไป New World กันนั่นเองนะครับผมนะแล้วหลังจากที่เราไป New World กันได้เราก็จะปิดคลิปนั่นแหละนะครับผมนะแล้ว อี พี ที่หนึ่งร้อย ขึ้นไปเนี่ยผมนะหรือหนึ่งร้อยหนึ่งขึ้นไปเนี่ยผมนะก็จะเข้าสู่ part New World นั่นเองเนี่ยผมโอ้ย โคตรเท่นะครับผมนะ โคตรลงตัวเนี่ยผม อี พี ที่หนึ่งร้อยเป๊ะๆเลยเนี่ยนะตื่นเต้นมากนะผมนะบอกเลยว่าชื่อคลิปคลิปนี้เนี่ยจะยาวเหยียดถึงร้อยคำแน่นอนนะผมเผื่อใครไม่รู้นะ คือ YouTube เนี่ยเนี่ยผมนะโดยกฎธรรมดาเนี่ยมันตั้งชื่อคลิปได้แค่ร้อยคำเนี่ยผมนะแต่ว่า ทุกท่านก็อาจจะเห็นในบางคนที่เขาทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปบั๊กอัลกอริทึม YouTube จนมันเขียนประมาณพันคำของคลิปได้นะ ชื่อคลิปประมาณพันกว่าคำนั่นแหละ ผมทำไม่เป็นนะผมนะ แต่ถ้าเกิดทำเป็นก็คงจะบั๊กให้แม่งเป็นล้านคำอะไรอย่างนี้ไปเลยนะผมนะ เพราะชื่อคลิป เพราะว่าคิดสภาพดิครับ คือพวกเราฝ่าฟันกันมาปีหนึ่งเนี่ยผมนะ ปีหนึ่งไม่ปีกว่าๆด้วยนะครับผมนะก็ นั่นแหละนะผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทำให้ผมมาถึงจุดๆนี้ได้นะผมนะเราอาจจะไม่ได้เป็นช่องที่โตเร็วนะครับผมนะแต่ว่าอย่างน้อยก็มั่นคงนะครับผมนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้วันละ sub สอง sub ตลอดนะผมนะไม่เหมือนบางช่องที่แบบ มันก็จะมีเป็นบางช่องจริงๆนะที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่ทำ YouTube จริงๆเนี่ยผมนะแล้วแบบทำคลิปมาเล่นๆอย่างเงี้ยแล้วมันได้แบบเป็นล้านวิวอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ ก็นั่นแหละเนี่ยผมมันก็หยุดอยู่แค่นั้นแหละเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยผมนะแต่ว่าช่องของเรานั้นค่อนข้างจะมั่นคงมากเนี่ยผมนะถึงแม้ว่ามันจะช้า แต่มันก็ไปเรื่อยๆเนี่ยผมนะถือว่าคลิปนี้มาเป็นการขอบคุณแล้วกันเนี่ยผมนะอาจจะได้ยินคำขอบคุณจากผมบ่อยมากเนี่ยผมนะก็น่าจะทำให้รำคาญกันไม่น้อยนะผมนะแต่ว่าก็ขออภัยนั่นเองเนี่ยผมนะแต่ว่ายังไงก็จะขอบคุณอยู่ดีนะผมนะเพราะว่าที่นำให้ผมมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะผมนะประมาณนั้นเนาะ คือมันเป็นอะไรที่ สุดยอดนะ มันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะผมนะผมยังรู้สึกเป็นเหมือนเมื่อวานอยู่เลยนะผม <laughs> อันนี้พูดจริงมันมันก็อาจจะไม่ระดับเมื่อวานแต่ก็ยังรู้สึกว่ามัน รู้สึกเลยว่าการทำ YouTube ของผมมันยังเพิ่งเริ่มต้นนะผมนะ นี่แหละนะผมนี่คือ start line ที่แท้จริงของผมเนี่ยผมนะเพราะว่าตอนแรกที่มันทำ YouTube เนี่ยมันยังไม่มั่นคงใช่ไหมตอนนี้เริ่มมั่นคงละนะผมมันเริ่มได้ sub แบบ ทุกวันละเออเนี่ยผมนะค่อนข้างจะได้ sub ทุกวันเนี่ยผมนะอย่างน้อยก็วันละ sub หนึ่งมันก็อย่างน้อยมันก็ได้ทุกวันอะนะผมนะซึ่งก็ นั่นแหละนะผมนี่ถือว่าเป็น start line ที่แท้จริงของผมนะนะเริ่มต้นที่โลกสองนั่นเองเนี่ยผมนะประมาณนั้นนั่นเองเนี่ยผม โอเคเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเราทำการ fast forward กันเลยละกันนะครับผมเนาะอืมเนี่ยผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกท่านไปมากกว่านี้นะนะขอขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนี่ยผมไม่เชื่อเลยว่า Blox Fruits Noob to Pro จะดำเนินมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยได้นะครับผมนะ ก็ไม่พูดอะไรมากแล้วเนี่ยผม fast forward กันเลย ในที่สุดเนี่ยผมนะ เป็นการ fast หนึ่งในการ fast forward ที่ นานมากนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับนะ อ้าว ไอคนนี้มันจะให้สู้กับมันวะเอ้ย แต่ว่ามันเก่งแน่นอนเลยว่ะสภาพอย่างนี้ เอาไปแล้วจ้ะ ลาก่อนนะ ไม่อยู่แล้วดิ อยู่ทำไมอ่ะ อยู่ให้โง่เลย ก็ เสียงผมเพี้ยนๆไม่ใช่อะไรนะครับผมนะ เพราะว่า มันเป็นการ fast forward ที่นานมากนะครับผม นานจริงๆนะ เออนะครับผม <laughs> คือทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันขนาด fast forward นะ ผมว่าในมุมมองทุกท่านอ่ะ ก็น่าจะยังนานเลยนะครับผมนะ แล้วยิ่งเป็นมุมมองผมนี่นานใหญ่เนี่ยผมมันกินเวลาประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยผมนะ ถือว่านานพอสมควรนะสำหรับ fast forward ปกติ fast forward ไปเจ็ดแปดนาทีเองเนี่ยผมยังมากสุดก็สิบนาที นี่สิบกว่านาทีเลยนะครับนะ ก็โอเคมา let's go to New World นะครับผมนะ ซึ่ง วิธีการไป New World ไปยังไงวะ เดี๋ยว จะมาลืมอย่างนี้ไม่ได้ด่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปวิธีการไป New World มันไปจะไปยังไงวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับนะ อ่า น่าจะ ต้องไปคุยกับไอ้ ที่คุกก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม หรือเปล่า อ่ะ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมนะ เราเราเปิดคลิปวิดีโอตัวเองขึ้นมาดูเลยแล้วกันนะผมนะ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่านะผมเผื่อใครไม่รู้ผมเคยสอน เอ่อทำวิธีการไป New World อยู่นะ เป็นคลิปที่สี่ที่ผมลงในช่องผมเลย นะครับผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับผม เออนะนะไปไหนลองดูหน่อยสิ อืม นี่เรามาถึงจุดที่ ที่เราต้องมานั่งดูคลิปตัวเองเพื่อที่จะสอนตัวเองในอนาคตว่าไป New World ยังไงแล้วหรอวะ <laughs> เออเนี่ยผมนะ เพลียเลยเนี่ยผม สมัยนั้นแม่ง <laughs> เสียงไมค์ยังแบบ อือหือ ไม่ใช่ไมค์อ่ะเนี่ยผมนะ สมัยนั้นเสียงมันแบบ ยาเลฟอะ <laughs> เสียงมันแบบจี๊ดหูมากเลย โอเค ขั้นแรกไปอิมเพลดาวนะผมรับทราบ เออ เรามาถึงยุคนี้ได้ยังไงวะ <laughs> ยุคที่เราต้องมานั่งดูคลิปวิดีโอสอนไป New World ของใครรู้ไหมของตัวเองด้วย เออเนี่ยผมนะ ดี ดี ดีเยี่ยมนะผม เออนะนะไป let's go นะผมเนี่ยแลกไป Impel Down ก่อนละกันนะ เดี๋ยวระหว่างที่เราไป Impel Down เดี๋ยวผมดูคลิปตัวเองต่อแล้วกันนะผมนะ เออเดี๋ยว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 พูดพูดเร็วดิไม่วิดีโอมันกระตุกแล้ววันนี้โอ้โห ฮัลโหล นี่เป็นเพราะเด่นหรือว่าเป็นเพราะตัววิดีโอมันกากวะนั่นน่ะเนี่ย เฮ้ยผมเชื่อมั่นในตัวเองในอดีตนะว่าผมต้องพูดถูกนะผมนี่ไงเห็นไหมได้ได้คีย์เนี่ยนะ ดอนสวามันหลบหนีไปแล้ว เรานะจะต้องเอ่อหาตัวมันก่อนที่ว่ามันจะทำลายโลกนี้ แล้วก็อะไรต่อวะเดี๋ยวดูต่อแบบ ไปกอหิมะนั่นนะโอเครับทราบเนี่ยผม <laughs> กอหิมะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะผมนะอืมเนี่ยผมป่ะนี่ได้คีย์มาแล้วนะผมนะได้เวลามาตบกับคูซันนะผมคิดว่าไม่น่ายากเพราะเรามีผลพระ หรือเปล่าวะแต่ก็อย่าทะนงตัวไปเนี่ยผมนะเพราะว่ารอบก่อนตบกับแฟรงกี้แม่งยังไม่เอาไม่ <laughs> ยังไม่ค่อยรอดเลยเนี่ยผมนะ เออนะผม แต่ให้พูดตามตรงคือคุซันไม่ได้เป็นบอสที่เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะอืมนะผมถ้าให้พูดจริงๆนะมันเป็นบอสที่ฆ่าง่ายอ่ะ <laughs> ค่อนข้างง่ายนะผมนะขนาดตัวเองในสมัยนั้นที่ยังไม่มีผลพระไม่ยังฆ่าได้เลยเนี่ยผมนะจำได้เนี่ยผมรอบเดียวด้วยนะ นั่นแหละเนี่ยผมมา let's go เข้ามาข้างในนี้ใช่ไหมเออนะผม เสียงอะไรวะ มีคนอยู่ข้างบนแน่เลยเนี่ยปะ ก็โอเคนะผมนะมา แล้วเราก็ทำการเปิดประตูเข้าไปลืมไปว่ามัน <laughs> ลืมไปเนี่ยผมนะว่า ปกติคือผมต้องกดโซ่เข้าไปไงเออนะผมมันไม่ต้องแล้วนี่ว่ามาเนี่ยผมนะคุซัน นะผมเสียงดังใช่ไหม คาคาเตโคยหนึ่งสองสามบาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมนะมา อยู่คูซัน อือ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 ถ้ามันมีไอเอด้วยใช่ไหมไอเอนี่น่าจะตัวปัญหาเลยนะผมนะไอเซอร์นี่ไม่เท่าไหร่หรอกนะผม ไม่มันตีเราไม่เข้าด้วยซ้ำ <laughs> กลางเนี่ยกูซันฮัลโหล ไม่กากละเออนะสตาร์ทก็มันไม่เข้า <laughs> เออดีว่ะเนี่ยนะ เฮ้ยมีคนกากยืนดูเราอยู่หน้านั้นด้วยว่ะแต่เขาเข้ามาไม่ได้นะผมนะ <laughs> น่าเป็นคนกากแบบน่าจะเป็นแบบคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับบอกฟุตเลยนะเพราะว่าไม่งั้นก็คงจะไม่เอาหน้ามาจุ่มอย่างนั้นหรอกนะผมนะ ก็โอเคเนาะมา ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมนะที่คอยติดตามผมมาขนาดนี้เนาะก็เดี๋ยวเราฆ่าคุซันกันเลยแล้วกันนะครับผมมา ชิเนะคุซันเออเย้ นะครับผมนี่ฆ่าคุซันก็ยังจะได้ candy อีกเออดีว่ะเนี่ยนะ อ่านะครับผมแล้วก็ก็จะพูดนู่นนี่นั่นนะครับผมนะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องดูคลิปตัวเองแล้วนะผมนะผมจำได้นะผมว่ามันต้องกลับไปคุยกับนักสืบอีกรอบหนึ่งนะผมนะ อืมเนี่ยผมแล้วก็หน้าเสร็จสิ้นเนาะอืมเนี่ยผมป่ะ ขึ้นเรือซานต้าของเรากันเลยนะผมเรือซานต้านะผม ถือว่าเป็นรางวัลจากหยาดเหงื่อเนี่ยผมนะที่ จริงๆคือผมว่าพูดไอเหตุการณ์นี้ไม่รู้กี่รอบแล้วนะ <laughs> มันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ฟาร์มาราธอนของผมเลยเนี่ยผมนะคือนั่นแหละเนี่ยผมมันหนักหนาสากรรจ์มากสำหรับผมนะ <laughs> เออนะผมแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเนี่ยผมนะ ไป ในที่สุดนะผมหลังจากผ่านไป สี่ อัปเดตมั้ง <laughs> เออบอกว่าห้าอัปเดตนี่ความจริงมันแค่สี่อัปเดตไม่ใช่เรียงไงวะ หรือมันห้าวะเออช่างมันเถอะนะผมสี่ห้าอัปเดตนี่แหละนะมันนานขนาดนั้นเลยทีเดียวนะผมนะเอาไปว่าหลังจากที่ผ่านไป สี่อัปเดตนะผมนะสี่อัปเดตเลยทีเดียวนะผมเราก็ได้ เสร็จสิ้นแล้วนะผมนะ เรากำลังจะได้ไป New World กันเป็นครั้งแรกใน ไอ ดี Noob to Pro นะครับผม แล้วไป New World ได้หมายความว่ายังไงเนี่ยมันหมายความว่า meta ใหม่เนี่ยผม มันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยผมนะก็คือ meta สุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะเพราะตอนนี้มันสามารถเก็บผลได้แล้วนะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละเดี๋ยวว่าดีมากนะครับผมนะ อืมนะครับผม ก็เรามาทวงคอนเซปต์ Noob to Pro เก่าๆกันดีกว่านะครับผมนะก็ถือว่า เอ็น อี พี ที่ร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับคอนเซปต์เก่าๆเนี่ยผมนะจะนั่นแหละนะผมนะ ก็คอนเซปต์แรกนะผมนะก็คือเราจะไม่ตัดเลยเนี่ยผมนะจะแบบเป็นคลิปโง่ๆเพียวๆเลยเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิดไปเนี่ยผมนะนั่นแหละเนี่ยผม นี่คือ Noob to Pro ของเราเนี่ยนะอย่างที่สองก็คือเราจะไม่เติมเด็ดขาดนะครับผมนะถือว่าสำหรับเผื่อบางคนที่ดูคลิปนี้ไม่มีเงินเติม Robux นะผมนะหรือที่บ้านไม่ให้เติมเนี่ยผมนะก็อาจจะมีคนที่ประมาณนั้นก็ได้แต่ว่าเรารีบไปกันดีกว่านะ <laughs> เรารีบไป New World ดีกว่านะผมนะก่อนที่เขาจะมาฆ่าเราเนี่ยผมอ๋อโอเคเขาจะแค่ไป New World นะนะรีบปล่อยเข้าไป New World ดีกว่านะผม โอเคเข้าไปแล้วนะนะมา New World นะครับผม Yes มาแล้วนะครับผมนะ เป็นครั้งแรกใน ไอ ดี Noob to Pro นะครับผม ที่เราจะได้เผชิญหน้ากับ New World นะครับผม เย้ โอ้เปิดมาที่ raid boss อ่าที่มันให้ drop ของจากฮาโลวีนเออ Ectoplasm นะครับผมนะนั่นแหละนะผมก็มาเลยนะ เย้ นะครับผม เฮ้ย New Title Unlock Iron Man อ๋อ เออนะครับผมนะพอเข้า New World มาเนี่ยตอนแรกไม่มีไอ title ใช่ไหมแต่พอมาเข้า New World มาเนี่ยมันจะมีระบบใหม่ที่เรียกว่า title นะซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะผมแค่เอามาอวดไว้ได้เฉยๆนะครับผมนะ โอเคนะผมเรามาถึงมันแล้วนะผมนะมาถึงกันแล้วนะผมสำหรับ New World นะนะซึ่ง ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้เนี่ยผมเราไปสุ่มผลกันสัก สักนัดหนึ่งกันดีกว่านะผมนะมาดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม โอ้ ไม่คิดเลยนะว่าวันนี้จะมาถึงเนี่ยผมนะ คือตอนแรกผมนึกว่าผม มีคับแคคับคานะตอนที่ผมแบบทำสัก อี พี สิบเนี่ย ผมก็อยากจะรู้นะว่าผมจะทำ Noob to Pro ไปไกลขนาดนั้นจริงๆเหรอ เออเนี่ยนะก็ มันทำให้นึกถึง หนึ่งปีก่อนมากๆอะนะเออผมเมื่อสมัยก่อนนู้นที่ ผมแม่งยังตัดต่อไม่เป็นเลยนะผมนะอืมนะผม ตอนนี้เนี่ยเรามีการ fast forward ละอ่าเนี่ยผมนะแต่ว่า เราจะแทบไม่ได้ตัดเลยนะผมถ้าเกิดมันตัดก็แปลว่า ก็แปลว่ามันเกิดอุบิเหตุหรืออุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะผมนะอย่างเช่นไฟล์เสียไฟล์หายลืมกดอัดหรืออะไรก็แล้วแต่เราฝ่าฟันพวกนั้นมาหมดแล้วหรือแม้กระทั่งเพื่อนโทรมาเนี่ยผมนะก็ มาเนี่ยผมอ้าวสวัสดีครับ นี่มัน เอฟ ซี ทั้งสองคนนี่นะเรามา New World ได้แล้วนะผมเราก็จะมาปิดคลิปกันนะครับผมนะ มาได้ผลอะไรเนี่ยผม โอเค revive fruit ว่ะ เอ้ยผลนี้ในดีหลักผมก็ยังไม่เคยได้แล้วนะ เออไอผลนี้ในดีหลักผมก็ยังไม่เคยเที่ยได้มันเลยนะไอ revive fruit ในผลชุบชีวิตเนี่ยนะผมนะก็เดี๋ยวเอาเข้าคลังไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผล revive เป็นผลแรก ในการสุ่มผลของเราใน New World นะครับผมนะ ก็ สวัสดีผมก็ขอแล้วนั่นเองเนี่ยนะใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมนะ ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะผมขอคงคอนเซ็ปต์ Noob to Pro นะผมไม่ทวงไลค์นะผมนะ ขอบคุณคุณนิวทุกคนนะครับผมนะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หลังจากนี้ผมขอเลิกทำ Noob to Pro ไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะขอเล่นตามใจตัวเองแบบไม่สนวิวหน่อยละกันเนาะ